ปลุกความคลาสสิกกลับมาให้มีตัวตน แล้วก็ให้กลับมาโลดแล่นในยุคปัจจุบันอีกครั้งหนึ่ง
รถคลาสสิกมันน่าจะ วิ่งตามท้องถนนได้เหมือนกับยุคสมัยใน 1910
เริ่มต้นจากความชอบในส่วนของจักรยานหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์โบราณนะครับ ตัวนี้เราจำลองมาจากเครื่องยนต์ของอินเดียนปี 1916 จริงนะครับ
ความยากของตัวชิ้นงานที่เราทำก็คือการหาชิ้นส่วน ที่จะเอามาเป็นต้นแบบ เราพยายามพิถีพิถันทุกชิ้นส่วน ที่จะคงความคลาสสิกที่อยู่ในยุคสมัยนั้น เพียงแต่ว่าเราใส่ความทันสมัยที่เป็นมอเตอร์แบตเตอรี่ นะครับเพื่อให้สามารถขับขี่ได้สนุกสำหรับยุคสมัยปัจจุบัน
ทุกอย่างเนี่ยหล่อมาจากชิ้นงานจริงนะครับ แล้วก็มีการกลึงเก็บผิวทุกอย่างจำลองให้ได้เอกลักษณ์ของเครื่องยนต์อินเดียน 1916 ตัวจริง เราใช้เวลาเกือบ 1 ปีนะครับในการสะสมชิ้นส่วนเพื่อที่จะมาประกอบรวมร่างให้เป็นจักรยานต้นแบบสำหรับซิงโกล่า
เพราะว่าเรามองถึงการส่งออกไปต่างประเทศนะครับ ไปยังประเทศอเมริกาหรือยุโรปหรือญี่ปุ่น
ในการดัดการอะไรพวกนี้เราก็จะใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ ใช้เครื่อง CNC ในการดัด จิกนะครับในการประกอบตัวจักรยาน ตรงนี้เราจะได้ความเที่ยงตรงของศูนย์ของรถ
ความสวยงามที่ใช้งานได้จริง
ซิงโกล่า Revive the Classic
Singora Revive the Classic